สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพากันไปเที่ยวเกาะใกล้ๆครับ เมืองแถวอยู่นี่แหละครับ นั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไป ถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สามสิบคนครับเกาะที่เขาจะไปคือมันชื่อว่าเกาะ Öckerö ครับ อันนี้เขาอยู่ทั้งเรือเฟอร์รี่ครับ เรือเฟอร์รี่คันนี้กะโบแมนน้อยๆนะครับ ได้รถบรรทุกได้ตั้งหลายคันครับ เรือเฟอร์รี่ เดี๋ยวเขาจะไป เกาะ Öckerö กัน แต่ก่อนจะฮอดเกาะ Öckerö เขาต้องไปเกาะเฮอเหนือก่อน อ่าเฮอเหนือ Öckerö ครับ เพราะว่าเมืองเจเตบอยเป็นเมืองที่ เกาะหลายครับสวีเดนเกาะหลายครับ แต่เกาะอยู่นี่บ่คือบ้านเขาได้บ้านเขาเกาะละมีทรายครับ แต่อยู่นี่เกาะมีแต่ ก้อนหินครับพ่อพี่น้อง เออ นะมีแต่ก้อนหินนะครับ นะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปครับพ่อพี่น้องได้ให้ตากล้องแพนหาให้เบิ่งบรรยากาศ ความสวยงามของ ยุโรป
เรือลำนี้ เออใช้ข้ามฝั่งค่ะ ข้ามจากฝั่งไปเกาะ Öckerö เรือลำนี้ใหญ่ๆค่ะ คุณน่ะบรรทุกไอ้พวกรถ แล้วก็พวกรถบัสได้ตั้งหลายคัน รถบัสก็ขึ้นได้เรือลำที่เบิ่งรถจักใหญ่หรือบ่ใหญ่ ใหญ่คัก เรือใหญ่คักกำลังข้ามไปเกาะ พวกรถบัสรถหยังรถบรรทุกมันหยังก็ขึ้นได้รับน้ำหนักได้หลายอยู่ ดูความใหญ่ของเรือใหญ่ๆแต่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้รถบ้าน รถบ้านรถบ้าน วันนี้อากาศดีดีมื้อนี้นะ บรรยากาศระหว่างเกาะระหว่างการเดินทางจะไปเกาะอีกเกาะหนึ่ง อากาศดีมาก มีประตูปิดกั้นนำเลยค่ะ เจ้ามีประตูปิดพร้อม safety ทุกอย่างเลย
ครับพ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับจะให้ตากล้องแพนให้เบิ่งครับครับเรือเรือเฟอร์รี่ที่อยู่นี่เขาเจ้าจะมาทุกๆสิบห้านาทีจะมาครั้งหนึ่งนะพ่อพี่น้อง นะฮะ หลักการในการขึ้นเรือสี่ รถทุกคันที่ขึ้นบ่ได้เสียเงินนะครับ เพราะว่ามันเป็น ระบบ ขนส่งของเขาที่เขาเอื้อประโยชน์ให้กับ คนที่อยู่นี่ครับ เพราะว่าทุกคนได้จ่ายภาษีไปแล้ว เขาเงินที่จ่ายภาษีนะพ่อพี่น้อง มาพัฒนาและมา อำนวยความสะดวกให้แก่คนที่อยู่ในนี่ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่พวกเราจ่ายไปผมก็สองคนผมเมียกับหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับครอบครัวเราจ่ายภาษีไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สองคนก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนของพวกเขาสองคนเนี่ยไปน้อง สักมาหกสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับบวกกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศงามๆครับพ่อพี่น้องบรรยากาศท้องทะเลที่แถวนี้ครับเดินน้ำกัน
ข้างหน้าเป็นท่าจอดเรือค่ะยาวๆนะเป็นเรือใบ เรือใบ ท่าจอดเรือแล้วก็เป็นบ้านเป็นหมู่เกาะบางคนก็เจ้าก็มักมาอยู่เกาะอยู่อย่าง
เรือตำรวจเรือทหาร standby อยู่นะ
ขาวๆก็คือเป็นส่วนมากเป็นเฮือนคนค่ะขาวๆเฮือนคน ตามเกาะตามหยัง
และให้มาเบิ่งเรือเฟอร์รี่ครับพ่อแม่พี่น้องเรือเฟอร์รี่นี่เอ่อเวลารถเขามาจอด ตรงเลนกลางซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นรถหนักครับพวกรถหนัก เบอร์สองเบอร์สามเนี่ยเป็นรถหนัก ส่วนเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งนี่ด้านข้างเนี่ยจะให้จอดเฉพาะรถส่วนบุคคลครับ เพื่อเพื่อความสมดุลของเรือครับ
รถส่วนบุคคล เขาให้จอดด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา กลางก็คือเป็นเบอร์สองเอาไว้จอดพวกรถรถบัสและก็รถบรรทุก มันจะได้สมดุลของเรือเป็นวะ
อ๋อ
เขาเขาเขาเอ็ดแบบนี้ มันจะได้สมดุลเขาว่า ฮอดได้ได้ค่ะบัดนี้ เขาจะเอาเสียอ่อน แผงกั้นลงล่ะ
ออกทางโน้น เข้าทางนี้ออกทางโน้น เวลารถ ทางนู้นมาก็จะเข้าทางนี้ออก ลงเรือมาเลยครับพี่น้องต่อไปเราจะไปขี่รถบัสต่อครับไปอีกเกาะเกาะหนึ่งครับ เพราะว่าเกาะนี่ เกาะเฮอเหนือต่อไปเกาะเออกันเลยครับเดี๋ยวเราไปขี่รถบัสต่อไปเกาะเออกันเลยกันครับพี่น้อง มาชมกัน ว่าแล้วครับพ่อพี่น้องลงจากรถบัสมาแล้วรถบัสมินิบัสน้อยๆนะฮะเอาเบิ้ง เพิ่นว่าบ้านเอ่อบ้านเมืองนี่เกาะเป็นหมื่นๆเกาะครับ อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเกาะแบบอ่าบ่มีชายหาดเป็นเกาะ แล้วก็เป็นก้อนหินจังซี่แหล้วพ่อพี่น้องแล้วก็เป็นเกาะลงไป นะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันนะครับเพราะว่ามื้อนี้เขาก็มาหาเดินเล่นมาหา อ่าชมวิวไป รอบๆเนี่ยนะครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปเบิ่งความสวยงามของเกาะแถวๆนี้ครับ
ข้างหน้าก็เป็นอีกหมู่เกาะหนึ่งค่ะ บ้านเต็มหนึ่ง เจ้าอาศัยอยู่ตามเกาะ เรือเรือใบ ทะเลติดเขาอยู่นี่นะเป็นเกาะติดเขา เขา คนอยู่นี่เขาก็เออมักมาย่างออกกำลังกายกัน หน้าร้อนอากาศดี
ครับพ่อพี่น้อง อ่าพวกเฮาก็พากันไปย่างห้วย เมื่อยนะครับโอ้เมื่อยเกาะบักใหญ่หนึ่ง เกาะใหญ่ ส่ำอำเภออำเภอหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าเกาะนี่เป็นจังหวัดหนึ่งของของเอ่อเมือง อ่าสวีเดน
เรือฝั่งตรงข้าม
เบียนะ
มีรถบัสมาพร้อม รถบัสสองชั้น ขึ้นมาพร้อม ใหญ่ขนาดได้เรือบรรทุกเรือพวกรถบัสสองชั้น พวกรถบรรทุก สินค้า ได้ตั้งหลายคันล่ะมันใหญ่
เหมือนเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้างอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่กว่าเรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะช้าง
เออ เออมันมันใหญ่กว่า
แล้วก็มันวิ่งบ่อยด้วย
สิบสิบห้านาทีออกเทื่อนึง
ฮอดแล้วครับพี่น้องกลับมาบ้านแล้วครับกลับมาฟังแผ่นดินแล้วครับ ฟังบุญฟังเกาะครับ เรือกำลังเข้าจอดครับพ่อพี่น้อง นะฮะเบิ่งอัดเบิ่งกันเอาครับ นะนั่งจนเมื่อยพ่อพี่น้องอู้ โอ้ย ตอนนี้ก็สีไปครับสองหนุ่มอินสวีเดนกลับบ้านนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม สองหนุ่มอินสวีเดนนะครับพ่อพี่น้องบรรยากาศเรือกำลังจอดเขาก็จะขี่รถเมล์อยู่ข้างนะครับ เมื่อบ้านเขา นะฮะได้แค่สามสิบคนนะฮะ ว่าสามสิบคนนี่วิ่งได้ไปได้เก้าสิบนาทีครับพ่อพี่น้อง หลังจากเก้าสิบนาทีก็ต้องซื้อใหม่ครับ
เรือจอดแล้ว รถก็เริ่มทยอยออกแล้ว ประตูเปิดละ ประตูเปิดละ ไปแล้ว สีแดงนะก็คือให้คนย่างค่ะ ให้คนย่างออก ส่วนสีเขียวคือเลนรถ แต่ละเลนแล้วก็พวก ช่องพวกรถบัสรถอย่างก็ทยอยออกตามนี้ค่ะ